ป้าออจะพาเพื่อนๆมาทำสวนข้างบ้านนะคะ ก็คือ สวนในบ้านเรานั่นแหละ แต่ไม่เป็นสวนนะคะ มันเป็นในกระถางซะส่วนใหญ่ มันก็เป็นสัพเพเหระของต้นไม้นะคะเดี๋ยวป้าออก็จะตัด ยอดหรือตัดใบเลยนะคะ ก็คือตัดใบมะนาวนะคะ เพื่อนๆไปดูกันเลยกับป้าออค่ะ ค่ะ นี่คือต้นมะนาวนะคะ ต้นมะนาวป้าออปลูกในกระถาง แต่เป็นกระถางกะละมังนะคะ ที่ป้าออเห็นมันแตกแล้วนะคะ มันซักผ้าไม่ดีแล้วอะค่ะ ก็เลยเอามาปลูกต้นไม้ค่ะ เป็นกระถางใหญ่แล้วคือกระมังใหญ่นั่นเองนะคะ แต่ทีนี้มันไม่ออกดอกเลยค่ะ เนี่ย นะคะ มันไม่ออกดอกเลย มีแต่ใบนะคะ ไม่ออกดอกเลย นานแล้วนะเนี่ย แล้วป้าออจะตัดใบมันดูนะคะ จะตัดมันสักซีกหนึ่ง แล้วก็อีกซีกหนึ่งป้าออไม่ตัด นะคะ เมื่อไหร่ป้าออตัดเสร็จแล้วก็จะมาเปรียบเทียบดูระหว่างซีกตัดกับไม่ตัดอันไหนจะออกดอกเช่นกันนะคะ ค่ะ แล้วก็มีอีกต้นหนึ่งค่ะ ดงนี้เป็น ดงต้นไม้สัพเพเหระนะคะ ค่ะ นี่คือต้นนี้ค่ะ นี่คือต้นนี้ ต้นนี้ก็ไม่ออกดอกเหมือนกันนะคะ ค่ะ ต้นนี้ก็ปลูกในกระถางเหมือนกันค่ะ นี่ต้นมะนาวนะคะ นี่ต้นมะนาวค่ะ แต่ตอนปีแรกๆก็เป็นดกมากนะคะ อาจจะเป็นวัยเขาด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะคะ เดี๋ยวป้าออก็จะตัดเหมือนกันนะคะ อาจจะป้าออตัดอย่างไรนะคะป้าออตัดแบบนี้ค่ะ อย่างกิ่งนี้นะ พอจะตัดใบมันเลย เพราะป้าออเคยตัดดอกมะลินะคะ พอตัดแล้วมันแตกดีมากเลยค่ะป้าออก็เลยมาดูว่าระหว่างตัดดอกมะลิแตกกับมะนาวเนี่ยจะแตกไหมก็ตัดแบบนี้ค่ะ ซึ่งป้าออก็คิด ว่า ทุกชีวิตนะคะ ทุกชีวิตเมื่อ เขาถูกทำลาย จะใกล้ตายประมาณนั้นนะคะ เขาก็พยายามดิ้นรนนะคะ เพื่อให้ออกลูกออกหลานนะคะ เพื่อให้เขาอยู่รอดได้ ถึงแม้ว่าตัวเขาไม่รอดนะคะ แต่ลูกหลานก็ต้องแตกเพื่อสืบทอดเผ่าพันธุ์ อันนี้ก็เป็นเผ่าพันธุ์ อันนี้ก็เป็นเผ่าพันธุ์ มะนาวนะคะ เห็นไหมคะป้าออตัดแล้วค่ะ ใครไม่มีมีดจะใช้เนี่ยแล้วก็มันจะแตกระหว่างกิ่งอย่างเนี้ยนะคะ มันจะแตกระหว่างอย่างเนี้ยนะคะ ต้นนี้ป้าออก็จะตัด สักซีกหนึ่งเหมือนกันนะคะ และพอหลังจากนั้นป้าออก็ นี่ตัดแบบเนี้ยค่ะ ตัดไปเลย ตัดให้มันเกลี้ยงเลยนะคะ ตัดให้เกลี้ยงอย่างเนี้ยค่ะ ตัดใบอะค่ะ ตัดที่โคนใบเลยค่ะ ตัดให้ใบมันไปนะคะ ปกติของธรรมชาติอะค่ะ เมื่อใบมันไม่มีมันก็จะแตกใบใหม่ถูกไหมคะ แต่ดูว่าเที่ยวนี้ที่มันจะแตกเนี่ยค่ะ มันจะแตกออกดอกมาด้วยไหมนะคะ ค่ะ ป้าออก็จะตัดชึบ ชึบมันไปเลย ชึบมันไปเลย ตัดมันให้หมดเลย ไม่ต้องไปเสียดาย ถ้าเราต้องการหวังผลนะคะ เราต้องการหวังผลเราก็ไม่ต้องไปเสียดายนะคะ ตัดมันเลยค่ะ ตัดมันเลย ไอ้นี่รู้สึกว่าหนอนมันจะกินใบนะคะ ตัดชึบ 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 ตัดมันมากเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ให้เพื่อนๆรอสักอีก7วันค่ะ เพื่อให้มันได้แตกยอดใหม่ ว่ามันจะเป็นดอกหรือเป็นใบ พอหลังจากนี้แล้ว เดี๋ยวป้าออก็จะอัปเดตให้ดูนะคะ ตอนนี้ป้าออจะตัดต่อนะคะ แล้วก็พอตัดเสร็จป้าออก็จะให้ดูว่าตัดแล้วเป็นยังไง ตอนนี้ใบเริ่มเกลี้ยงแล้วนะคะ ใบเริ่มเกลี้ยงค่ะ ป้าออตัดเสร็จแล้วนะคะ เนี่ยป้าออขอตัดกิ่งนี้กิ่งเดียวก่อนเห็นไหมกิ่งนี้ใบโกรนแล้วไม่มีใบแล้วค่ะ ขอตัดแล้วกิ่งนี้ไม่มีใบแล้วเนี่ย ตัดกิ่งนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ดูว่ากิ่งนี้มันจะออกไหมนะคะ เดี๋ยวไปอีกต้นหนึ่งค่ะ ต้นนี้นะคะ ตัดต้นนี้ต้นมันมีไม่กี่ก้านป้าออก็จะตัดมันให้หมดเลย เนี่ยก้านนี้หมดแล้วก้านนี้ใบไม่เหลือแล้วอีกใบหนึ่งเอาออกไปให้หมดกรรไกรก็ไม่ค่อยจะคมสักเท่าไหร่นะอันนี้ก็กึบไปเลยเห็นไหมคะก็เห็นแต่ก้านไม่มีใบละค่ะ เดี๋ยวอีกสักหนึ่งอาทิตย์นะคะป้าออจะมาอัปเดตดูว่ามันแตกใบหรือแตกยอดกันแน่นะคะ ค่ะ ตอนนี้ป้าออก็ตัดแล้วค่ะ ตัดแล้ว แล้วก็จะให้เพื่อนๆดูว่าอีกหนึ่งอาทิตย์นะคะเนี่ยอีกหนึ่งอาทิตย์นะคะ มันจะเป็นใบหรือเป็นดอกกันแน่ค่ะค่ะ เดี๋ยวก็วันนี้ก็ป้าออเหงื่อแตกแล้วค่ะ เหงื่อแตกแล้วร้อนๆนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะค่ะ ถ้าอยากเห็นป้าออทำอะไรที่มันเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะ ก็กดติดตามป้าออได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย